เฮ้ย เนโคว่ะ <laughs> Dawnbreaker <laughs> เฮ้ย ผมก๊อป ulti มันง่ายนะเนี่ย ถ้ามันโดดลงมาก็กดก๊อปเลยก็น่าจะได้ ulti มันมาใช้นะ เอาว่ะ ขอ ulti Dawnbreaker มาใช้หน่อยเถอะ please ถ้าอยากออกของเป็นต้องทำไงเหรอ อืม ต้อง คืออันดับแรกผมก็ผมก็จะพูดเสมอว่าออกตามโปรไปก่อน แล้วก็ค่อยทำความเข้าใจเกมมากขึ้น ไปเดี๋ยวก็จะพอเข้าใจเองว่าออกอะไรดี แต่ส่วนใหญ่ออกตามโปรหรือออกตามหลักที่มันเป็นมาตรฐานฮีโร่อะยังไงก็ไม่ผิดครับ คือออกไปเลยออกตามไปเลย ยังไงก็ไม่ผิดไม่มีทางผิด ลากคีแบบหล่อๆ สวยงาม เฮ้ย อี เอ เอ มึงทำการล่าคลิปกูเสื่อมเสีย โอ้ยทำการล่าคลิปกูเสื่อมเสีย ลากใหม่ก็ได้วะ อี เอ เอ็ม อย่ามาทำการลากคลิปสุดเท่กูเสื่อมเสียอีกนะเว้ย ลากคลิปสุดเท่ เอ้ย คราวนี้แหละมึงมากูยกอ่ะ มึงมากูยกเลยอ่ะ รอบเนี้ย อ่า ไม่มา ไม่มา นี่ สู้เหรอ กูเวลสองนะ กูเวลสองนะ เดี๋ยวก็ร้องไห้เรียก carry มาช่วยอ่ะ นั่นไง ร้องไห้เรียก carry มาช่วย กดยาแล้ว เรียบร้อย มึงเสียเวลาไปเด้ Easy lane ร้องไห้เรียก carry มาช่วยเลยฮะ เป็นไง carry ไม่ได้ฟาร์ม ไม่ได้ตังค์เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แปลกจริงไม่โดน first blood อ้าว ชัวร์เราฉลาด เรามีเทคนิคเดินไปให้ creep ป่าฆ่า อีกแล้วนะ มึงงงแงเรียก carry มาช่วยอีกแล้วนะ โอ้โห เจ็บมาก เจ็บมาก อยู่ใกล้ๆเนโคเผื่อเขากดฮิว เราจะได้อานิสงส์ไปด้วย เดือดเดือด ไอ้นี่มา ไอ้นี่มา ตายละ ไอ้นี่มา เป็นการตายที่คุ้มค่าที่สุด บอกเลยว่าเป็นการตายที่คุ้มค่าที่สุด <laughs> ไฮคุงเริ่มขัดใจกับเทล่าแล้วเหรอ ใครไปเลนกับเทล่าก็ดูขัดใจกับเทล่าทุกคนน่ะ เอาจริง มีใครไม่ขัดใจไหมดีกว่า ผมว่า ไม่มีตังค์ซื้อใบวาร์ปเลย เราไม่ได้แย่งเงินเนโคเลยสักบาทเดียว
Tower is under attack.
ปกติผมชอบแย่งเงินตัวคอนะ
Where will the line be drawn?
แต่ว่าเห็น เนโคแล้วสงสาร เอ้าอ๋อ เนโควาร์ปไปค้ำทิมเบอร์ว่ะ เอ้ย ฉลาดมาก ถูกต้องแล้ว เราจะได้ฟาร์ม แย่งแมงมุมฟาร์มหนึ่งตัว โอ้ทิมเบอร์แตกเลยว่ะ มา มาดูดเวลอย่างสันติสุขกันเถอะทิมเบอร์ เชี่ยมีตัวมาว่ะ
เฮ้ยระวัง
หายคงระเบิดชัวร์บอกเลย
The enemy attacks your middle tower.
เรียบร้อย ไม่มีจังหวะแบบทำ damage ฮีโร่เลยนะไอ้เชี่ยเทล่านี่โดนเก็บรัวๆเลย โอ้เจ๋งเจ๋งเล่นถูกตัวแล้ว ถอยมาถอยมาวิ่งมาทางขวา
Attacks your middle tower.
ตันได้ปะตันได้ปะตันได้ปะเชี่ยละลูน่ามาด้วย
I understand.
อืม nice ได้ไทนี่ก่อนตายวะเฮ้ย แถมเป็นคิวที่แบบเสียเปล่าสุดๆ เพราะพวกมึงไม่ได้ป้อมไม่ได้ space อะไรเลย ตัวคอพวกกูฟาร์มอยู่ทุกที่ มาหิว support แบบนี้ได้ยังไงแพ้ไปซะเถอะ <laughs> พวกนางโง่
The enemy's top tower has fallen.
เฮ้ยทุกคนทุกคนผมอยากลองเหวี่ยงไม้คทาว่ะ ผมต้องลอง เชดยังเท่ Rubick Rubick you so cool อะเมื่อกี้เชียเชียแม่งไม่ถอยด้วยว่ะ นี่แน่เฮียไทนี่มาจากไหนวะเนี่ย
Radiant structures are fortified.
ดูดูดูทุบใส่ทุบคาถาใส่ Dawnbreaker <laughs> โดนคอนตัวเองทุบ <laughs> โอ้ยรอจังหวะนี้มานานแล้วรอจังหวะได้ทุบคาถาใส่ Dawnbreaker เฮ้ย warp warp ซ้อนล่างแล้ว warp ซ้อนล่างแล้ว กูรอจังหวะนี้มานานแล้ว Dawnbreaker ที่กูจะได้ทุบค้อนมึงใส่หน้ามึง เฮ้ย ได้ป่ะเอาป่ะเอาป่ะ ทุบค้อนใส่ลูน่า ลูเซนบีม <laughs> ลูเซนบีม โดนไปดิ เออนะไหนดี warp แล้ว warp แล้ว warp แล้ว ตายชัวร์ ไปไหนล่ะ กลางโดนกลางโดน เออรอดละ ลูน่าดันล่างไม่น่ากันได้ละ เออมันมีวอร์ดตรงนี้นะ ไทนี่ไปไหน ลูเซนบีม <laughs> โอ้โห skill นี่มันดีจริงๆเลย โอ้โห
Bottom tower is under attack.
เฟดโบลาชิปเรียบร้อย กูขอบ้างเหอะ
Also requires tower.
อัด
Long has that tower stood against the rising tide.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน มีวอร์ดแถวเนี้ย
Your bottom tower is under attack.
ช่วยไม่ทัน วะ ช่วยไม่ทันจริงๆตรงนี้ ดูหน้าไปนะ ตายนะ ไม่น่ารอดละ เฮ้ย มีเอจิเหรอ ได้อยู่ ไทนี่มึงหยุดเลย คอมี Rubick God คอมี Rubick God yes คอมี Rubick God คอมี Rubick God ไอ้ยะ
The enemy's
เฮ้ย มีดอนนะตรงนั้นอะ ไทนี่มึงโดนหินตัวเองไปซะ หินตัวเอง โดนหินตัวเอง
The enemy's middle tower passes in To history.
I tell you, you wouldn't believe where I've been, you know. No one ever
Tower is under
มึงวืดละมึงวืดละอีดอน
This an advantage.
อ่าถอยเหรอถอยเหรอ โอ้ทิมเบอร์มัน buyback ว่ะ ไอ้เชี่ยมันวิ่งกวดเลยว่ะ เฮ้ยอาจอาจจะทันอาจจะทัน เฮ้ยทัน โหสุดครับ โห skill Tiny หมดแล้วอะกำลังเอ้ยขอใหม่ดิ ทอสเอาร้านทอสเอ้ย <laughs> ทอสคนได้แล้วเว้ย เดี๋ยวกูออก blink กู toss back เป็น Tiny เลย มัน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 เกมนี้ แหมไม่ได้เล่น Rubick มานานคิดถึงมากเลยตัวเนี้ย มีช่วงหนึ่งมันโดนแบนตลอดเลย ลุยลุยลุย นี่ไง <laughs> ไทนี่โดนโยนตาย <laughs> ตรงนี้ดิวะ โอ้ เคลี้ยงเว้งเลยไทนี่เนี่ยฮะคิดว่าเขาเคลี้ยงได้คนเดียวเหรอ เนี่ยเนี่ยมึงซ่าเหรอมึงซ่าเหรอมึงโดน toss back หน่อยเป็นไง <laughs> ตาย toss back <laughs> โอ้ยทำไมสะใจขนาดนี้วะ โคตรสะใจเลยบ้าบอมาก ตลกว่ะ Rubick toss back อ่ะ มามาใครมากู toss back แล้วเว้ย ลูน่าลูน่าเหรอลูน่าเหรอ toss มาดิ toss มาดิ <laughs> โอ้ยก๊อปไม่ได้ไม่ทันตีอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ตลกว่ะ
You destroyed the enemy's middle barracks.
โหวันนี้แบบฟอร์มดียังวะนะ
Enemy's top tower falls to the
เชี่ยเชี่ยเยอะมาก
The enemy's middle barracks crumbles.
ไอ้เชี่ยบิงคูดาว อดท้อไทนี่เลยเมื่อกี้โดนไอ้บาสอยู่ไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังระวัง ระวังฮีโร่มันเยอะ หมด
The enemy's top barracks has fallen. You destroyed the enemy's top barracks.
วู้ฮู้ ลาก่อยถนัดตำแหน่งไหนเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้ offlane เล่นเยอะสุดครับผม แต่ถ้าแบบแบบอะไรประสิทธิภาพไม่ได้เต็มที่ก็ได้ได้ทุกตำแหน่งแหละ เนี่ย support เกมนี้เราก็กึ่งกึ่งห้าแหละ เราฟาร์มน้อยมากเลย
Bottom barracks crumble. The enemy's bottom barracks has fallen.
เอีย
Mega creeps. The enemy's middle tower can withstand no The enemy's middle tower has fallen.
นี่เคลี้ยงไอ้บาใส่หน้าเอ <laughs> เกมนี้ได้ได้ทำทุกอย่างเลยทุกคน ได้ Lucent Beam ใส่ลูน่า ได้โยนไทนี่ ได้เคลี้ยงไอ้บาใส่เอด้วย อย่างชอบอ่ะ ว่าเกมนี้แม่งโคตรเลย Rubick peak มากเลย โอ้ ตอนจบแบบเคลี้ยงไอบลาสใส่เอเอก็ได้อ่ะ โอ้ ปลดปล่อยจริงๆ ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ